ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนโคนมไทยกำลังจะตายซ้อยกันแน่พี่สายซ้อยโคนมจักหน่อยแน่เด้อ <laughs> สิบอกให้สระแก้ว
โคนมไทยทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs>
เมื่อกลับมาบ้านเราแล้ว จงพร้อมใจกันแน่แน่ว รักเมืองสระแก้ว จิตไกล
จะแก้กันอย่างไงด
ยังไงดี
ี
ทั้งที่เป็นอาชีพที่มั่นคงรายได้แน่นอนแต่ตอนนี้โคนมไทยกำลังจะไปไม่รอด
คนเลี้ยงวัวนมเลิกถ้ายังอยู่อย่างนี้นะอีก3 ปีเลิกไม่มีคนเลี้ยงผมอยากเรียกร้องรัฐบาลว่าส่งเสริมการเลี้ยงวัวนมเถอะครับมีตลาดรับซื้อมูลของโคนมก็ไปขายแทนปุ๋ยได้ทุกอย่างได้หมดเหมือนงัวเนื้อแต่มันมีนม
เกษตรกรหลายรายเลิกเลี้ยงลูกหลานไม่รับอาชีพนี้ต่อ
พรรคเพื่อไทยแกนนำจัดตั้งรัฐบาลดูแลหน่อยหาเงินมารีวิวงัวนมทั้งระบบเลย Set Zero ใหม่ที่ผ่านมากินบุญเก่าใช้เงินไม่มากทั้งระบบ 10,000 ล้านบาทพร้อมปลอดดอกเบี้ย8 ปีหรือ10 ปี
ส่งผลทันทีน้ำนมดิบอาหารเสริมชั้นดีของเยาวชนและคนทั่วไปลดลงฮวบฮาบทั่วประเทศไทย
นมปัจจุบันนี้ไม่พอนำเข้า
นำเข้าดิ
เยอะไหมครับปี
เยอะ
หลายหมื่นล้าน
หลายหมื่นล้านเราทำได้ถ้าเรามีนมดิบเราก็กรองเป็นครีมไม่ต้องสั่งชีสมาจากต่างประเทศทำเองในประเทศเราปี 68 เป็น FTA การค้าเสรีของ WTO เปิด WTO แล้วของจะถูกไม่ต้องไปพูดไม่มีคำว่าถูกประเทศไทยเราเก่งเรื่องการเลี้ยงโคนมในอาเซียนฟาร์มเก่งรัฐบาลต้องเอาออกให้เกษตรกร
ขอให้ปัญหานี้จงหมดไป
จงหมดไป
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าวัวนมไทยอาชีพที่พ่อให้ไปรอดแน่แต่ทุกฝ่ายต้องมานั่งชี้แนะถึงทางรอดขอรับ
คุณคำรณดื่มอะไรคะ
น้ำเปล่านมหมดแล้ว
อ๋อ
โอว่าวัวนมสุขสมอมอิ่มอุราเมื่อเลี้ยงแล้วมันชักพาให้เงินตรามาสู่ตัวเรา รัฐช่วยประกันราคานมนั้นไม่มีต่ำเฉาลองเลี้ยงนะลองเลี้ยงนะเจ้าเงินเต็มกระเป๋าเมื่อเลี้ยงวัวนม ข่าวดีๆกับพี่คำรณหวังว่าโคนมไทยต้องกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะ <laughs> จะบอกให้สระแก้วลองเลี้ยงนะลองเลี้ยงนะเจ้าเงินเต็มกระเป๋าเมื่อเลี้ยงวัวนม